เดือดครับเดือดครับเดือดครับมื้อนี้เดือดเดือดครับบ่าวพันธุ์มื้อนี้เดือดครับ ได้เข้าไปเบิ่งหลายๆช่องแล้วครับเดือดแทนครับเดือดแทน เอฟ ซี ครับมื้อนี้ครับ เนื่องจากอาจารย์อสัญลักษณ์ โพสต์วิจารณ์ หลายๆเรื่องเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งครับไปหน้ามาหลังต้องกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับสวัสดี เอฟ ซี อีหล่า ทั่วโลกและทั่วประเทศครับ เมื่อนี้วันพุธครับที่ยี่สิบห้าครับมื้อนี้เดี๋ยวไปดูหลายๆคลิปครับหลายๆคลิป มื้อนี้มันฟีดขึ้นมาหลายครับ เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ของอาจารย์ สัญลักษณ์ครับได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอาจสิไปแสดงอยู่ใกล้บ้านของของท่านนะครับ ก็เลยได้มาเว้าแล้วก็ได้มาโพสต์ เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับ เสียงบ่ดี เสียงต่ำ เสียงสูงก็สูงเสียงต่ำก็ขาดอ่าประมาณนี้ครับ เสียงที่ออกมาดีนี่ที่ บรรดา เอฟ ซี ได้ฟังกันนี่ว่า เป็นเพราะ เวลาเขาอัดแล้วใช้โต mix เขาเอิ้น mix เสียงนะครับ mix เสียงหรือ mix sound ครับ ซอย ปรับแต่งปรุงเสียงให้มันดีอ่าประมาณนั้น แต่สำหรับสาย เอฟ ซี ที่ติดตามอีหล่าอยู่นี่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าอีหล่าเคยพูดตลอดเวลาว่าบ่ได้เสียงดีแล้วก็บ่ได้ เก่ง แล้วก็บ่ได้ดีดีที่สุดอ่าประมาณนั้นครับ แต่ว่าต้องมองกลับกันนะครับที่น้องดังทุกวันเนี่ย อ่าดังทุกวันนี้เพราะเป็นเอกลักษณ์ของน้องเองเป็นตัวของน้องเอง อ่าหรือว่าด้วยความดีหรือ อิหยังก็ซ่ามครับตามๆครับที่ว่าน้องเฮ็ดแล้วมันมีความสุขแล้ว เอฟ ซี ผลักดันนะครับ มันบ่แม่นว่าน้องเสียงดีเสียงบ่ดีครับน้องก็เป็นคนที่เสียง ของผมติดตามน้องก็คือเสียงดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าสิดีสู้ผู้อื่นหรือเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบผมว่ามันมันมันคงคงบ่แม่นครับมันคนละแนวทาง เอกลักษณ์เสียงแต่ละคนน่ะมัน มันบ่ได้คือกันนะครับนะครับคนร้องเสียงแหลมเสียงสูงเสียงทุ้มเสียงต่ำมันมีหลายแนวครับ แต่ส่วนของตัวน้องนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องเองครับ เสียงน้องเขาเอิ้นเสียงมีพรสวรรค์ครับฟังคนฟังแล้วนุ่มหูไพเราะน่าติดตาม อ่าฟังก็ฟังแบบใดก็บ่เบื่อนะฮะภาษาบ้านเฮาครับ อ่าแต่บางอ่า เที่ยก็ไปโพสต์อีกว่าดังได้เพราะโซเชียลบอสโจ คันบ่มีโซเชียลก็บ่ดัง เอามันเป็นเรื่องปกติครับโซเชียลทุกวันนี้มันก็เฮ็ดให้คนดังแล้วคนดับได้ครับ เหมือนอาจารย์นี่ผมว่าก็โอ้อาจารย์นี่ก็ ก่อนสิโพสต์นี่ผมว่าอาจารย์ต้องคิดแล้วครับว่า อ่า เอฟ ซี ล่ะนี่บ่แม่นน้อยๆอ่ะต้องเข้าไปถล่มครับในการวิพากษ์วิจารณ์ อ่าหรือว่านี่อาจารย์ก็อยากดังเพราะโซเชียลหรือเปล่าอ่าแม่นบ่ครับมุมของผมนะครับ เหมือนอาจารย์ก็อยากดังเพราะโซเชียลครับมีโซเชียลมันต้องดังแล้วก็ต้องดับครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่านี่ผมว่าอาจารย์ก็คิดว่าคันวิ โพสต์ออกมาว่าเสียงบ่ดีมีตัวซอยจะสั่นจะซี้เสียงต่ำเสียงสูงนี่ผมว่า ในมุมมองของผมอาจารย์ก็ต้องอยากดังเลยนะครับดังโซเชียลเอิ้นดังดังตอนแก่ <laughs> วิพากษ์วิจารณ์ฮู้อยู่แล้วว่าสิโดนถล่มครับ อ่า แต่มุมของผมนี่ผมว่าน้องดังด้วยว่าเป็นเอกลักษณ์ของน้อง อ่าคนฟังเสียงน้องนี่ บ่แม่นว่าดีครับบ่ได้ดีก็บ่แม่นว่าบ่ได้เลวร้ายอ่า แต่ว่าคนฟังนี่เขาฟังแล้วเขามีความสุข อ่าร้องฟังเพลงใดมาก็บ่เบื่ออ่าเพลงใดมาก็ติดหนึ่งมาแรง อ่าก็มีองค์ประกอบด้วยบุคลิกของน้องอ่าเฮ็ดให้น้องยืนยาวอยู่ทุกวันนี้ครับ อ่าแต่ว่าก่อนสิวิพากษ์วิจารณ์นี่ผมว่ามัน มันบ่น่าวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับแต่ละคนมันบ่คือกัน มุมมองแต่ละคนมันบ่คือกันอ่าคนดีคนบ่ดี มันก็เหมือน ทุกๆคนต่อไปอะครับบ่แม่นว่าดีอ่า ดีเจ้าบ่ดีข้อยเนาะอ่าเจ้าก็ว่าดีเจ้าเชียร์ผู้ใดเจ้าก็ว่าดี เจ้าบ่เชียร์ผู้ใดเจ้าก็ว่าบ่ดีเออเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแต่ได้เว้า เว้าให้คนเข้าไปด่าโอ้ยเฒ่าแฮงแล้วแหม วิจารณ์ดีคักเบิ่งแต่ช่องข้อยนี่แม่นหยังข้อยเชียร์อย่างเดียวเด้ <laughs> นี่ เอฟ ซี ข้อยนี่เห็นบ่นี่ ขึ้นฮวดๆแล้วสิ สี่พัน คนติดตามแล้วข้อยก็ติดตามมาเกือบสองปีสามปีแล้วเนาะ โอ้ยเจ้านี่เนาะมาวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทีปทั่วแดน เสียงดีเสียงต่ำนักร้องบ้านใดเข้าห้องอัดแล้วบ่ใช้มิกเสียงซอยโอ้ยเจ้าก็เว้าไปอีก มันก็มีคำย้อนคำย่านคำยื้อคือจั่งเฮาเว้าเฮาก็เว้าเพี้ยนนี่ล่ะ ภาษาอีสานนี่เห็นบ่กินๆไปๆมันก็เว้าเพี้ยนเบิดซุผู้ซุคนล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะคนไทยก็ยังเว้าเพี้ยนก็ยังมี เขาเอิ้นเว้าหลุดนะครับมันก็ต้องมีการตกแต่งแม่นบ่ล่ะมันลงแผ่นเสียงแหมมันอัดแผ่นแหมว่าซั่นเขาสิมีห้องอัดห้องว่าซั่นเขาก็ยืนอัดอยู่ทุ่งนาพู้นแหล้วเนาะ โอ้ย ซั่นเขาก็อัดอยู่ทุ่งนาพู้นแหล้วเว้ยอัดแผ่นเสียงแหมมันก็ต้องมีล่ะครับมันต้องมีแต่งมีดัด คำใดมันเอื้อนสุดเอื้อนบ่สุดนะครับมันต้องใช้เวลา สิไปว่าเป็นเพราะ ห้องอัดใช้มิกซอยน้องจึงเสียงดีโอ้ยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เว้าให้ เอฟ ซี เขาไปด่ามันรู้อยู่แล้วล่ะผมว่าตั้งใจอืม แต่ผมว่านั่นแหละครับยิ่งว่าน้องน้องบ่ไปตอบโต้หรอกครับน้องเอามาเป็นแรงผลักดัน แรงเขาเอิ้นแรงเชียร์เนาะครับเอาไปปรับปรุงต่อยอดนี่ครับยิ่งด่ายิ่งดัง ยิ่งเว้าถึง ก็ยิ่งเว้าดัง ประมาณนั้น แต่ว่าถามว่า วิจารณ์ครั้งนี้อ่าเพิ่นก็โดนทัวร์ลงอะครับทัวร์ลงอะครับคนเนาะสายอีหล่าก็มีอยู่แล้วครับเขาก็เบิ่งอยู่แล้วครับอย่างผมผมก็เบิ่งเออบางเทื่อเขาว่าไปวิจารณ์ว่าเสียงบ่ดีต้องใช้มิกเสียงเสียงสูงก็สูงโพดเสียงต่ำก็จนหลุดว่าซั่นดังเพราะ Social ว่าซั่นโอ้ยผมว่าคันบ่มีบอสโจก็บ่ดังว่าซั่นแหมคนเฮาครับคนสิดังบ่ดังคนสิดีบ่ดีก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเหมือนผมเว้าผิดเว้าถูกครับบางคนมาคอมเมนต์ว่าผมว่าซั่นจั่งซี้ผมก็อ่ะเก็บไว้ในใจครับผมก็บ่ได้นี่หรอกครับแต่ว่าผมบ่เคยไปโจมตีบ่เคยไปว่าผู้ใดครับเหมือนจั่งซี้ครับผมก็ว่าอาจารย์ก็คือก็คืออาจสิแนะนำล่ะมั้งแต่ว่ามันฟังแล้วมันบ่เข้าเขาเอิ้นบ่เข้าหูเนาะครับ <laughs> บ่เข้าหูในสาย เอฟ ซี ครับมันเหมือนว่าไปว่าให้น้องจั่งซั้นจั่งซี้เนาะผมว่าแต่ว่าคันคิดอีกมุมหนึ่งผมว่าฮ้วยเป็นแรงผลักดันนะครับนี่นะครับเฮ็ดให้น้องดังพลุแตกอีกใกล้สิ้นปีแล้วทั้งดังอีกทั้งเว้าทั้งดังครับตอนนี้หน้า Social เต็มไปเบิดแล้วครับยิ่งใกล้อ่าลูกทุ่งคมชัดลึกอวอร์ดอยู่ครับตอนนี้ผลโหวตทั้งว่าทะลุทะลุว่าซั่นยิ่งเว้าทั้งทะลุครับว่าเสียงบ่ดีก็ทั้งทะลุ <laughs> เออว่าเสียงบ่ดีก็ทั้งทะลุครับคนวิจารณ์กับคนเนาะโอ้ยก่อนสิวิจารณ์เนี่ยเบิ่งเจ้าของก่อนเนี่ยโอ้ยจักเสียงดีปานใดเนาะแม่นบ่ล่ะยังปานเจ้าของเสียงดีครับคนเฮาเนี่ยเหมือนสายลูกทุ่งหมอลำสายสตริงบ่ว่าผู้ใดเขาบ่ได้ว่าผู้ใดเสียงดีครับแต่ละคนนักร้องเขาบ่ได้ว่าเจ้าของเสียงดีที่สุดหรอกครับแต่ละคนมันเป็นเอกลักษณ์เออก็ต้องว่าแน่ๆเนาะเป็นเอกลักษณ์สายไผสายมันคำเว้าคำจาเออเป็นเอกลักษณ์เสียงอ่าหมอลำแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับแต่ว่าคนฟังแล้วอ่าถูกใจบ่ถูกใจจั่งซี้ก็ว่ากันไปบ่มีผู้ใดหรอกครับไปว่าเจ้าของเสียงดีที่สุดครับเหมือนยกตัวอย่างนะครับอ่าใหม่พัชรีครับเห็นบ่ครับแกด่าคนอย่างเดียวเด้คนยังมักแกครับเห็นบ่ก็สายของแกครับลองไปวิพากษ์วิจารณ์แกดิครับว่าแกเฮ็ดบ่เหมาะสมจั่งซั้นจั่งซี้เว้าหน้าเวทีจั่งซั้นจั่งซี้บ่เหมาะสมทัวร์ลงเจ้าอีกแล้วข้อยว่าเขาก็เป็นการแสดงเขาเขาเอิ้น entertain หน้าฮ้านครับหน้าเวทีเออเพื่อให้แฟนคลับมีความสุขในการรับชมคอนเสิร์ตบ่ต้องคลายเครียดเวลาคนไปเบิ่งคอนเสิร์ตนี่อย่าไปเครียดนะครับมันเป็นการพักผ่อนอืมทำงานเมื่อยๆจากเมื่อยล้าจากการทำงานแล้วก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตเบิ่งให้เป็นศิลปินเป็นศิลปะเป็นการแสดงเขาไม่ไปวิจารณ์อีกนั่นแหละครับก็นี่ครับคือจั่งน้องนี่ครับน้องก็บ่เคยว่าน้องเสียงดีที่สุดอ่าแต่แกก็เป็นเสียงที่แบบฟังแล้วดังนะครับบอกง่ายๆนะอ่าคนฟังแล้วเขาเพราะฟังแล้วบ่เบื่อคนเขาสิเบิ่ง Social เรื่อยๆเรื่อยๆบ่ครับเปิดมื้อละร้อยรอบก็มีอ่ะแม่นบ่ล่ะครับออกเพลงไหนมาก็ดังสู่เพลงอะครับนั่นแหละครับเขาเอิ้นเสียงเอกลักษณ์คนฟังแล้วมีความสุขผ่อนคลายคนป่วยก็หายป่วยคนทำงานแล้วก็มีความสุขนะครับผมก็ติดตามหลายๆช่องนี่มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตครับอ่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับบ่าวพันธุ์ขอให้เป็นกำลังใจสุขุสุขคนนะครับอ่าขอบคุณทุกคนที่ร่วมปกป้องน้องและปกอ่าเชียร์น้องอ่าท้ายคลิปนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็ร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่น้องเด้อครับร่วมฉลอง เอฟ ซี ครับสายน้องอุ๋งอิ๋งครับหรือว่าอีหล่าเฮาครับ ซอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับให้มีกำลังใจในการทำงาน สร้างผลงานให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูแลกันทั่วไปครับท่านผู้ใดไปเบิ่งช่องของเราก็มาคอมเมนต์ของผมได้เด้อครับ ว่าอาจารย์สัญญาลักษณ์นี่ ว้ายผมว่าทั่ววันนี้จอดเฮือนเราเป็นสิบ สิบคันแล้วครับ อ่าจะได้ครับเอาไว้ส่ำนี้นะครับบ่าวพันธุ์โจมตีผู้อื่นบ่ค่อยเป็นครับขอบคุณครับรูปการที่ช่างครับเป็นกำลังใจให้หลานะครับ